เดี๋ยวค่อยว้ามาใหม่ ไม่กดอะไรบ้างมึงต้องบอกกูก่อน
คือโดดลงไปเลยแล้วกด spacebar มั้ง
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มันเตี้ยไป
ได้เชื่อกูสิ เอาปะล่ะ
ไม่กดอะไรนะ
เอางี้เดี๋ยวเราโดดไปพร้อมกันแล้วดูว่าจะรอดไหม อ้าวไอ้สัตว์ไม่รอด เหี้ย
ว้ามาว้ามา
เฮ้ยวิ่งลงมาแล้วเนี่ยกูทำภารกิจข้างล่างก่อน
คุยลงมาเลย
ไอ้สัตว์ได้ป่าราบเลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
นึกถึงวัยเด็กอะ เจมส์ นึกถึงวัยเด็กอะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
เหลือโดดไปพร้อมกัน โดดไปพร้อมกันก็พักไอ้เจมส์บอกเอ้า
เฮ้ยกูคนเดียวเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยมีแต่เรื่องฮา เราเจอกันล่าสุดก็งานแต่งไอเด็กไอ้